สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมากับ patch อัปเดตประจำวันที่ เก้า กันยายนนะคะ วันนี้มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเอ่ย นี่นะคะ สิ่งแรกเลยเป็นคือ เวย์โปรตีนนะคะ หาได้จาก เอ็น พี ซี หวังลินนะคะ ก็คือน้องหมีแพนด้านั่นเอง ภายในกล่องนะคะก็จะมีเวย์โปรตีนชนิดต่างๆนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างแครอทนะคะ ก็จะเพิ่ม All Attack สามเปอร์เซ็นต์ และ เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ อี พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Deluxe Whey Protein ค่ะ ก็จะมีคุณสมบัติที่อัปเกรดจากอันเมื่อกี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แครอทก็ All Attack หกเปอร์เซ็นต์ และ เอช พี เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อี พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่เลย ตัดก็ประมาณนี้เนาะ ซึ่งเวย์โปรตีนนะคะ มีอายุการใช้งานก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงถ้วนนั่นเอง แล้วก็นี่นะคะ ผงเวย์โปรตีนได้จากหาดอาเขตนะคะ เดี๋ยวแลกยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็กลับมากับน้องหมีแพนด้าตัวเดิม เวย์โปรตีนนะคะ นี่ก็จะใช้ขวดเปล่านะคะ แล้วก็ผงเวย์นะคะ ที่ได้จากดันฮาร์ดเมื่อกี้ แล้วก็ใช้ปลาต่างๆ ภายในกล่องก็จะมีพวกนี้ค่ะ อืม ก็ตามนี้เลย ซึ่งกล่องนะคะ อันละห้าร้อยก็แอบแพงอยู่ <laughs> ห้าร้อย ดี อี อ่ะ ก็แพงอยู่นะ แล้วใช้ได้หนึ่งชั่วโมง ก็หวังว่าทีมงานจะปรับให้ลดลงสักนิดนึงนะคะ มันเวลามันน้อยไปแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มกับการเปิดใช้งานเท่าไหร่เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ มาต่อกันนะคะที่กิจกรรม กิจกรรมนี้นะคะ แลกหน้ายิ้มแป้นค่ะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ ก็คือถึง เจ็ด ตุลาคมนั่นเอง นี่นะคะ status ก็ประมาณนี้เลย ก็แอบดีอยู่ ดีเลยแหละ ดีเลย <laughs> แล้วใช้อะไรแลกบ้าง สิ่งแรกนะคะ ก็คูปอง พี วี พี หนึ่งร้อย ใบนะคะ ก็ไป พี วี พี เก็บสะสม แล้วก็พิงคูปองนะคะ ได้จากดันจีนนะคะ Temple Arcade ใช้ สามร้อย ใบ แล้วก็นี่เลยค่ะ สาม สามอย่างนี้นะคะ ได้จาก By X Temple นะคะ By X Temple คืออันไหนอ่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ เดี๋ยวพาเดินไปดูกัน เต็มแรงสะ นี่นะคะ เนื่องจากตรงนี้ปะไหนลองแกล้งๆเข้าสิ มีจริงปะ มีจริงปะ ไหนอะไม่เห็นมีเลย เอาขอสักอันหน่อย นี่ไหนอะ เอาคือบ่ตาย นี่นะคะ เห็นไหมไส้กรอกบาร์บีคิวมาละอันหนึ่ง ก็ประมาณนี้เนาะ หนึ่งวันลงได้ห้าตานะคะ ก็ลงให้มันคุ้มนะ สามสิบนาที เอาไว้ก็นึกว่าได้ของ ก็แอบ drop ยากอยู่นะ แล้วใช้ตั้งเยอะอะ สองร้อยอะ มันจะได้ไม่ชาตินี้ ก็ประมาณนี้นะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ นี่เลย กิจกรรม Mythic Abyss Shinobi นะคะ ก็คือจะมีเหรียญ คล้ายๆเหรียญคอสมิกเนาะ เราก็จะเอานี่นะคะ ชิ้นส่วนที่เราขาด อย่างเช่นเรามีเสื้อสองอันนะ เราจะเอาอันนึงไปย่อยเพื่อที่จะมาแลกกางเกงที่เราขาดอะไรแบบนี้ เข้าใจไหม อารมณ์นั้นแหละ อย่างเรามีมือสองอันปุ๊บ อ๋อ ขาดเท้า เราก็เอามือไป ไปย่อยนะคะ แล้วก็เอามาแลกเป็นรองเท้าแทน ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่อัปเดตเข้ามาก็คือของรางวัล พี วี พี Tournament สอง วี เอส สอง นะคะ status ก็แอบเวอร์อยู่นะ ดู มีทุกอย่าง มีตัดทุกอย่างที่เซิร์ฟนี้ให้มา <laughs> ที่หนึ่ง ที่สอง แล้วก็ที่สามนะคะ แล้วก็อัปเดตไอเทมเข้า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นของที่ใช้ อ่า อย่างเหรียญนะคะ ก็จะเป็นได้จากบอลในอนาคตที่จะอัปเดตมาเร็วๆนี้นะคะ นี่ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็แก้บั๊กต่างๆตามนี้เลยค่ะ สำหรับ patch วันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ patch หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ